เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนชนอะไรเลยนี่ คุณ คุณคะ เอ้า ไปซะแล้ว คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โดดได้สักขนาดเนี้ย กระดิ่งอะไรมาติดหน้ารถเนี่ย ติดตอนไหน แถวนี้ไม่มีถังขยะด้วย ค่อยเอาไปทิ้งแล้วกัน นี่มันคนที่เราขับรถชนเมื่อกี้นี่ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่า เอ้า เป็นไรปะเนี่ย ถามก็ไม่ตอบ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่คุณเป็นไรมากบ้าเดินตามอยู่ได้ หรือว่าคุณจะเป็นมิจฉาชีพ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยเดินเล่นอยู่ดีๆทำไมเจอผีได้วะเนี่ย ทำไมผีตัวนี้มันวิ่งไวแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันผีจีนเหมือนในหนังที่เราเคยดูเลยอะ ถ้าเรากั้นหายใจผีมันก็ต้องไม่เห็นเรา นี่คุณมาได้ไงอะ
มีคนแจ้งมาว่าผีจีนกำลังอาละวาดทำร้ายคน
ดีนะที่คุณมาช่วยฉันทันน่ะไม่งั้นนะฉันโดนไอ้ผีจีนเนี่ยหักคอไปแล้วแน่เลย ลมแรงอีกแล้วอะ เฮ้ย ผีจีนหายไปไหนแล้วอะ รีบจัดการมันก็สิ สำเร็จแล้วใช่ไหมอะ
น่าจะสำเร็จแหละ นิ่งไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรอีกไหมอะมาสู้มันอีกดิ เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นไรอีกแล้วอะทำไงดี เฮ้ย ทำไงดีอะ
เร็วๆเข้าสิ เอามาแปะหัวมันเลย
เออไม่เอาอะฉันกลัว
ขอบใจมากนะ
แล้วจะเอาไงกับมันต่อดีอะปล่อยไว้แบบนี้ถ้าลมมาอีกผ้ายันต้องหลุดแน่เลย
งั้นก็เอามาไปถ่วงน้ำ
แล้วเราจะแบกมันไปเนี่ยนะ
แล้วตอนที่มันตามมา มันตามมาได้ยังไง
อันเนี้ย เฮ้ย ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณนี่เจอผีบ่อยนะ รอบที่เราก็เพิ่งเจอมอมมี่ไป
คงต้องไปทำบุญหน่อยแล้ว
ฉันไปก่อนนะคะ
รอด้วยค่ะ